วันนี้มาดูสรุปวิธีใช้ you your yours และ yourself กันนะครับคำแรกคือ you แปลว่าคุณนะครับ อันนี้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคโครงสร้างคือ you เนี่ยตามด้วยกริยานะครับ เช่น you pass the exam คุณสอบผ่านแบบนี้นะครับ ต่อมา you เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นกรรมนะครับ ก็คืออยู่หลังกริยานะครับ ตัวอย่างเช่น I saw you at the gym ฉันเห็นคุณที่ฟิตเนสนะครับ สังเกตว่า you เนี่ยถ้าเกิดเป็นกรรมอยู่หลังกริยาใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเป็นประธานจะอยู่หน้ากริยานะครับ you pass นะครับ อันนี้ I saw you นะครับ ฉันเห็นคุณ สังเกตว่าประธานกับกรรมเนี่ยเป็นคนละคนกันนะครับ ฉันเห็นคุณคนละคนถูกไหมแบบที่2นะครับ เป็น preposition แล้วก็ตามด้วย you นะครับ เช่น she is waiting for you เธอกำลังรอคุณอยู่นะครับ for แล้วก็ตามด้วย you เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เนี่ยประธานกับกรรมเนี่ยเป็นคนละคนนะครับ คือฉันกับคุณ เธอกับคุณแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ yourself นะครับ แปลว่าตัวเองทำหน้าที่เป็นกรรมเหมือนกันเลยนะครับ หลักการก็คล้ายๆกันเลยคือกริยานะครับ ตามด้วย yourself เช่น you should love yourself คุณควรรักตัวเองนะ ต่างกันยังไงครับ ถ้าแบบนี้นะครับใช้ yourself เมื่อประธานกับกรรมเนี่ยเป็นคนเดียวกันอันนี้คือ you แล้วก็ yourself นะครับ เป็นคนเดียวกัน คุณควรรักตัวเองนะ ก็ใช้ yourself นะครับ ถ้าเกิดเป็นประธานกับกรรมเป็นคนละคนเนี่ย ก็ใช้ you ธรรมดานะครับ I saw you she is waiting for you ถ้าเกิดเป็นคนเดียวกันก็คือ you should love yourself ไม่ใช่ you should love you นะครับ ต้องเป็น yourself นะครับ ต่อมา preposition กับ yourself ก็เหมือนกันนะครับ เช่น you must believe in yourself คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เหมือนเดิมประธานกับกรรมเป็นคนเดียวกันนะครับ เป็นการสะท้อนว่ากำลังพูดถึงตัวเองนะครับ ต่อมาครับอีกแบบหนึ่งคือใช้ yourself เป็นส่วนขยายต่อท้ายประโยคนะครับ เป็นประโยคแล้วก็ต่อท้ายด้วย myself นะครับ เช่น you can fix it yourself คุณสามารถซ่อมมันได้ด้วยตัวเอง แปลว่าตรงนี้นะครับ ต่อให้ไม่มีคำว่า yourself เนี่ย ก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้ คือ you can fix it คุณสามารถซ่อมมันได้ ถ้าเกิดเติม yourself ไปก็เพิ่มความหมายเข้าไปว่า คุณสามารถซ่อมมันได้ด้วยตัวของคุณเอง แบบนี้นะครับ เป็นส่วนขยายเข้ามานะครับ แล้วก็คำต่อมาครับคือ your นะครับ แปลว่าของคุณใช้เพื่อบอกความเป็นเจ้าของนะครับ หลักการคือ your ตามด้วยคำนามนะครับ เช่น I like your car ฉันชอบรถของคุณนะครับ ส่วน yours ที่มี s แบบนี้นะครับ เหมือนกันเลย แปลว่าของคุณใช้บอกความเป็นเจ้าของเหมือนกันแต่หลักการต่างที่ว่า yours เนี่ยจะตามหลังคำนามนะครับคำนาม verb แล้วก็เป็น yours นะครับ เช่น This car is yours รถคันนี้เป็นของคุณต่างกันนะครับ ถ้าเกิดเป็น your แบบนี้นะครับ อยู่หน้าคำนาม ถ้าเกิดเป็น yours ที่มี s เนี่ยอยู่หลังคำนามนะครับคำนามกริยาแล้วก็ yours นะครับ ทีนี้ไปลองทำแบบฝึกหัดกันนะครับ มาดูครับประโยคแบบนี้ครับ ต้องใช้คำไหนครับblank should be proud ต้องใช้อะไรครับ ใช้ you นะครับ อันนี้ you เป็นประธานนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตามด้วยกริยานะครับ You should be proud of ตอบอะไรครับ of yourself ทำไมครับ เพราะว่าประธานกับกรรมเป็นคนเดียวกันนะครับYou should be proud of yourself ไม่ใช่ you นะครับproud of เป็น preposition กับ yourself นะครับ พูดถึงตัวเองนะครับ For finishing อะไร project ครับ Your project ทำไมครับ เพราะว่านำหน้าคำนามนะครับ ต่อมา I heard they gave it to อะไรครับ to you เพราะว่าอะไรครับเป็นกรรมของประธานก็คือ they ถูกไหมครับ they กับ you ประธานกับกรรมเป็นคนละคนกันนะครับ ไม่ใช่ they gave it to yourself นะครับ พวกเขาให้กับคุณอย่างนี้นะครับ แบบนี้ก็ใช้ you นะครับ preposition บวก you นะครับ ต่อมา and now is อะไรครับ is yours นะครับคืออะไรครับ เป็น it แล้วก็เป็น verb แล้วก็เป็น yours นะครับ ใช้บอกความเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับ โอเค ประโยคนี้แปลว่า คุณควรภูมิใจในตัวเองที่ทำโปรเจกต์ของคุณเสร็จแล้วนะครับ ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาให้โปรเจกต์นี้กับคุณ และตอนนี้มันเป็นของคุณแล้วยินดีด้วยนะ โอเคนะครับคุณควรจะภูมิใจในตัวเองนะครับ ใช้คำว่าตัวเอง yourself นะครับ ที่คุณทำโปรเจกต์ของคุณเสร็จแล้วนะครับฉันได้ยินว่าพวกเขาเนี่ยให้โปรเจกต์นี้กับคุณเป็นกรรมนะ พวกเขาให้กับคุณนะครับ และตอนนี้มันเป็นของคุณนะครับ ไม่มีคำนามตามหลังนะครับ yours ก็ใช้แทนคำนามไปเลยนะครับ is yours นะครับ มันเป็นของคุณแล้วนะครับ ยินดีด้วย ต่อมาครับ if อะไรครับ ตามด้วย ask him ตอบ you นะครับ เป็นประธานนะครับ เพราะว่าตามด้วยอะไรครับ ตามด้วย verb นะครับ If you ask him, he will tell you นี้ก็เป็นกรรมนะครับ เพราะว่าอะไรตามหลังกริยานะครับ He will tell you about อะไร mistakes ครับ Your mistakes นะครับ อันนี้เป็นคำนามนะครับ ก็ your ใส่หน้าคำนามนะครับ ต่อมาครับ The advice he gives is เป็นคำนามกริยาก็ต้องเป็น yours นะครับ ความเป็นเจ้าของใช่ไหมครับคำนามกริยาความเป็นเจ้าของนะครับ to take or leave but อะไรครับ ตามด้วย might but you นะครับ เป็นประธานนะครับ you ตามด้วยกริยานะครับ you might want to consider it for อะไรครับ for preposition นะครับ ตามด้วย yourself นั่นเองนะครับแปลว่าอะไรครับ ถ้าคุณถามเขาเนี่ย เขาจะบอกคุณเกี่ยวกับความผิดพลาดของคุณ คำแนะนำที่เขาให้คุณจะรับหรือไม่รับก็ได้ แต่คุณอาจต้องการพิจารณามันด้วยตัวเองนะครับถ้าคุณเป็นประธานนะครับ ถ้าคุณถามเขานะครับ อันนี้เป็นกรรมใช่ไหม เขาจะบอกกับคุณ อันนี้ก็เป็นกรรมนะครับ เกี่ยวกับอะไรครับ ความผิดพลาดของคุณนะฮะคำแนะนำที่เขาให้กับคุณเนี่ย มันเป็นของคุณนะครับ ที่จะเก็บไว้นะครับ หรือว่าจะเพิกเฉยก็ได้นะครับ หรือไม่สนใจก็ได้นะครับ แต่คุณเนี่ยอาจจะนะครับ ต้องพิจารณามันด้วยตัวของคุณเองนั่นเองนะครับ ข้อแรกครับ I believe in blank ใช้อะไรครับ ตามหลัง preposition ครับ ประธานคือ I ตอบว่า you ถูกต้องครับ I believe in you ทำไมตอบ you ครับ เพราะว่าประธานคือ I นะครับ แปลว่า ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณนะครับ ประธานกับกรรมเป็นคนละคนกันนะครับ ไม่ได้พูดถึงตัวเองจะไม่ใช้ yourself นะครับ ต่อมา I can't do this without blank help นำหน้าคำนามตอบ your ถูกต้องครับ แปลว่าอะไรครับ ฉันคงทำไม่ได้หากไม่มีความช่วยเหลือจากคุณนะครับ ต่อมา the idea was blank not mine ใช้อะไรครับ เป็นคำนาม กริยาแล้วก็ yours นะครับ ใช้บอกความเป็นเจ้าของนะครับ แปลว่านี่เป็นไอเดียของคุณไม่ใช่ของฉันนะครับ ถ้าเกิดเป็น your แบบนี้ต้องเป็น your idea นะครับ อันนี้เป็น the idea was yours นี่เป็นความคิดของคุณนั่นเอง ต่อมาครับ don't blame blank for what happened ใช้อะไรครับ ตามหลัง blame ตอบ yourself นะครับทำไมถึงตอบ yourself ครับ เพราะว่านี่เป็นประโยคคำสั่งนะครับทำไมคำสั่งพูดกับใครครับ พูดกับคุณนะครับ ประธานก็คือ you นั่นเองนะครับ บอก you ว่า you เนี่ยอย่าโทษตัวเองนะ ก็คือ yourself นั่นเองนะครับ พูดถึงว่าอย่าโทษตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ประธานกับกรรมเป็นคนเดียวกันนะครับ ก็คือใช้ yourself ตัวของคุณเองนั่นเอง ต่อมาครับ I saw you yesterday but blank didn't notice me ใช้อะไรครับนำหน้า didn't notice me ใช้ you นะครับ เป็นประธานนะครับ แปลว่า ฉันเห็นคุณเมื่อวานนะ แต่คุณเนี่ยไม่ได้สังเกตเห็นฉันเลยนะครับ ต่อมาครับ Can I borrow blank phone for a minute?
ตามเอ้ยนำหน้าคำนามครับ ใช้อะไรครับ Your ขอยืมโทรศัพท์ของคุณสักแป๊บหนึ่งได้ไหมนะครับ your phone ต่อมาครับ choose what's best for blank ตอบ yourself ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคคำสั่งเหมือนกันบอกกับใครครับ บอกกับคุณนะ ให้คุณเนี่ยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเองนะครับ พูดกับตัวของคุณเองก็ใช้ yourself นะครับ ต่อมาครับ take care of blank and stay healthy ใช้อะไรครับ ใช้ yourself เหมือนกันนะครับ ก็หลักการอะไรเป็นคำสั่งนะครับ ให้คุณเนี่ยดูแลตัวเองและรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ก็เป็นประโยคคำสั่งใช้ yourself ก็คือบอกกับคุณให้ดูแลตัวเองนั่นเองครับ ข้อต่อมาครับ blank should be proud of blank ตอบอะไรครับ A B C D ตอบข้อ D นั่นเองนะครับ You should be proud of yourself แปลว่า คุณควรภูมิใจในตัวเองครับทำไมตอบ you กับ yourself ครับ เพราะว่า you เป็นประธานเพราะอะไรครับ เพราะว่าตามด้วย should นะครับที่เป็น verb นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น yourself เพราะอะไรครับ เพราะกำลังพูดถึงตัวเองนะครับ ประธานกับกรรมเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะครับ แล้วก็ตามหลัง preposition นะครับ ไม่ใช่ you should be proud of you นะครับ ต้องเป็น you should be proud of yourself เพราะว่าประธานกับกรรมเป็นคนเดียวกันนะครับกำลังพูดถึงตัวเองนั่นเองนะครับ ต่อมา I heard blank have returned to blank ex ใช้อะไรครับ ตอบข้ออะไรดีครับ ตอบข้อ A นะครับ I heard you have returned to your ex แปลว่า ฉันได้ยินมาว่าคุณเนี่ยกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าของคุณแล้วนะครับคำว่า ex นี่ก็คือแฟนเก่านะครับทำไมถึงใช้ you กับ your ครับ เพราะอะไร เพราะว่า you ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็นประธานนะครับI heard you have ฉันได้ยินว่าคุณเนี่ยได้กลับไปคืนดีกับ your แล้วก็อะไรครับ ตามด้วยคำนามคือ your ex นะครับ แฟนเก่าของคุณนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ I can't believe blank took the blame. It wasn't blank fault. ตอบอะไรครับ A B C D ดูแล้วตอบข้อ D ถูกต้องนะครับ I can't believe you took the blame. It wasn't your fault. แปลว่าฉันไม่อยากเชื่อเลยนะว่าคุณจะยอมรับผิด มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะครับ โอเคทำไมถึงตอบ you กับ your ครับ เพราะว่า you ตรงนี้เป็นอะไรครับ เป็นประธานเพราะอะไรครับ เพราะว่าตามด้วย took ที่เป็นกริยานั่นเองนะครับ you นำหน้ากริยานะครับ แล้วก็ตรงนี้แหละครับ นำหน้าคำนามนะครับเป็นต้องแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ไม่ใช่ความผิดของคุณนั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับ This is blank opportunity to prove blank ตอบอะไรครับ A B C D ตอบข้อ A ถูกต้องครับ This is your opportunity to prove yourself แปลว่านี่เป็นโอกาสของคุณที่จะพิสูจน์ตัวเองนั่นเองนะครับทำไมถึงตอบ your กับ yourself ครับ เพราะว่า your ตรงนี้นำหน้าอะไรครับนำหน้าคำนามนะครับ อันนี้คำนี้เป็นคำนามแปลว่าโอกาสนะครับ โอกาสของคุณนะครับ ที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับไม่ใช่ you นะครับ ไม่ใช่ to prove you นะ ต้องพิสูจน์ตัวของคุณเองนะครับ ต้องใช้ yourself นั่นเอง ต่อมาครับ trust blank and seize blank moment ใช้อะไรครับ ข้อ A B C D ตอบข้อ C ถูกต้องครับ Trust yourself and seize your moment แปลว่า จงเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ และคว้าโอกาสหรือคว้าช่วงเวลาของคุณเอาไว้นะครับคำนี้นะครับอ่านว่า seize นะครับ แปลว่าคว้าเอาไว้หรือว่าฉวยเอาไว้นะครับ โอเคมาถึงตอบ yourself กับ your ครับเพราะว่า yourself ตามหลัง trust นะครับ trust ตรงนี้เป็นกริยานะครับ แปลว่าเชื่อมั่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นคำสั่งนะครับ เพราะว่าเป็นกริยาขึ้นมาเลยนะครับ คือจงเชื่อมั่นในตัวเอง พูดกับใครครับ พูดกับคุณนะครับ ก็คือ you ถูกไหม ดังนั้นเมื่อประธานคือ you นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นกรรมคือ yourself ก็คือกรรมกับประธานเป็นคนเดียวกันนะครับ เราบอกให้คนที่ฟังเราอยู่เนี่ย ให้คุณจงเชื่อมั่นในตัวของคุณเองนะครับ ก็ใช้ yourself ไม่ใช่ you นะครับ อันนี้ก็ใช้ your เพราะอะไรครับ เพราะว่าตามด้วยคำนามนะครับช่วงเวลาของคุณนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาครับ Don't let blank fears hold blank back ตอบอะไรครับ A B C D ตอบข้อ B ถูกต้องครับ Don't let your fears hold you back แปลว่าอย่าปล่อยให้ความกลัวของคุณเนี่ยมาฉุดรั้งคุณเอาไว้นะครับทำไมถึงตอบ your กับ you ครับ เพราะว่าตรงนี้ your ต้องนำหน้าอะไรครับนำหน้าคำนามใช่ไหมครับก็คือ fears ก็คือความกลัวทั้งหลายของคุณนี่แหละ แล้วก็ทำไมตอบ you ครับ เพราะว่าตามหลังกริยานะครับ ประธานคืออะไรครับ ประธานคือความกลัวของคุณเนี่ยฉุดรั้งคุณเอาไว้นะครับ ก็คืออย่าปล่อยให้ความกลัวของคุณทั้งหลายเนี่ยมาฉุดรั้งคุณเอาไว้นั่นเองครับ ต่อมาครับ I believe in blank and blank vision ตอบอะไรครับ A B C D ตอบข้อ ข้อ D ถูกต้องครับ I believe in you and your vision แปลว่า ฉันเชื่อในตัวของคุณและวิสัยทัศน์ของคุณด้วยนั่นเองครับทำไมถึงตอบ you กับ your ครับ เพราะว่า you ตามหลังอะไรครับ preposition นะครับทำไมไม่เป็น yourself ครับ เพราะว่าประธานเป็นคนละคนนะครับประธานคือฉันกรรมคือคุณนะครับ ไม่ใช่บอกว่าเชื่อในตัวของคุณหรือฉันเชื่อในตัวเองนะครับ แต่กำลังพูดถึงว่าฉันเชื่อในตัวคุณนะครับ คนละคนกันก็ต้องใช้ you นะครับ ไม่ใช่ yourself นะครับทำไมตรงนี้ใช้ your ครับนำหน้า vision เป็นคำนามนะครับ วิสัยทัศน์ของคุณนั่นเอง ต่อมาครับ Don't underestimate blank and blank strength ตอบอะไรครับ ตอบข้อ A ถูกต้องครับ Don't underestimate yourself and your strength แปลว่า อย่าประเมินตัวคุณเองและความแข็งแกร่งของคุณต่ำเกินไปนะครับคำว่า underestimate เนี่ยแปลว่าต่ำเกินไปนะครับ ประเมินต่ำเกินไปกว่าความเป็นจริงประมาณนั้นนะครับทำไมถึงใช้ yourself กับ your ครับ เพราะว่า yourself ตามหลัง underestimate ก็คือคำกริยานั่นเองนะครับ เหมือนกันเป็นคำสั่งจำได้ไหมครับเป็นคำสั่งพูดกับใครครับ พูดกับคุณนะครับ ประธานก็คือ you นะครับกรรมก็ต้องเป็น yourself นั่นเองนะครับ เพราะว่า you กับ yourself เป็นคนเดียวกันนะครับอย่าประเมินตัวของคุณเองต่ำเกินไป ตรงนี้ทำไมถึงใช้ your ครับ เพราะว่านำหน้า strength นะครับ เป็นคำนามแปลว่าความแข็งแกร่งนะครับ หรือจุดแข็งของเราจุดดีของเรานั่นเองนะครับ your strength ก็คือความแข็งแกร่งของคุณนั่นเอง ต่อมาครับ is blank decision to make and blank alone ใช้อะไรครับ ตอบข้อ A B C D ดูแล้วตอบข้อ C ถูกต้องครับ is your decision to make and yours alone แปลว่าอะไรครับ มันเป็นการตัดสินใจของคุณและของคุณเท่านั้นนะครับทำไมถึงตอบ your กับ yours ครับ หลักการคืออะไรครับตรงนี้ your เพราะอะไรครับ เพราะว่านำหน้า decision นะครับ เป็นอะไร เป็นคำนามนะครับ การตัดสินใจของคุณ ตรงนี้ทำไมเป็น yours ที่เติม s ครับเพราะว่าใช้บอกความเป็นเจ้าของแบบไม่มีคำนามตามหลังนะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไรครับ หมายถึง your decision นะครับ เป็นการย้ำ เป็นการประโยคนี้เป็นการพูดย้ำว่านี่เป็นการตัดสินใจของคุณของคุณเท่านั้น หรือพูดอีกแบบนึงได้ว่านี่เป็นการตัดสินใจของคุณ เป็นการตัดสินใจของคุณเท่านั้นนะครับคำว่า yours ตรงนี้เนี่ยมีความหมายเท่ากับ your decision นะครับ เป็นการพูดซ้ำให้ประโยคมันสั้นลงก็ใช้คำว่า yours นั่นเองนะครับ ต่อมา she invited blank but the choice to go is blank ตอบอะไรครับ ดูแล้วตอบข้อ D ถูกต้องครับทำไมครับ เพราะว่าทำไมถึงตอบ you กับ yours ครับ แปลว่าอะไรครับประโยคนี้ เธอชวนคุณ แต่การตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณนะครับ ตรงนี้ทำไมตอบ you ครับ เพราะว่าตามหลัง invited นะครับสังเกตว่าประธานกับกรรมเป็นคนละคนกันถูกไหม เธอชวนคุณนะครับ ไม่ใช่ yourself นะครับ เพราะว่าประธานกับกรรมไม่ใช่คนเดียวกันนะครับ แต่นะครับ the choice is yours นะครับ ตรงนี้แสดงความเป็นเจ้าของเพราะอะไรครับ ตามหลังคำนามแล้วก็ verb นะครับ ตัวเลือกการตัดสินใจว่าไปไม่ไปเนี่ยเป็นของคุณนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าจะช่วยให้เราเข้าใจความแตกต่างของการใช้ you your yours แล้วก็ yourself มากขึ้นแล้วนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทครับ I think this is blank fault not mine ต้องใช้อะไรครับ your หรือว่า yours ครับ ต้องเติม s หรือเปล่าครับ หรือว่าไม่ต้องเติมประโยคนี้ครับ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมไปเฉลยให้แล้วก็จะตอบและอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งให้กันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ